ผมศึกษาและเข้าใจ ผมศึกษาและเข้าใจรัฐธรรมนูญของแท้ ว่าคุณเขียนเพื่อใคร เดี๋ยวผมจะบอกทหารหารนะว่าคุณควรจะทำอย่างไรคุณมีหน้าที่อะไรนอกจากถวายความปลอดภัยแล้ว คุณจะต้องทำอะไรเดี๋ยวผมจะบอก คุณอย่าคิดว่าเราไม่รู้ พี่น้องครับ เมื่อพระองค์ท่านทรงมีรัชทายาท10พระองค์ แต่การออกแบบ รัฐธรรมนูญ และออกแบบกฎโจรปี 50 มันก่อให้เกิดอะไรพี่น้องตามมา และผมไม่แน่ใจ ขณะนี้ คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ได้ตราพระราชกฤษฎีกาที่จะยุบสภาและจะคืนอำนาจให้พี่น้องประชาชน และอยู่ในระหว่างที่รอโปรดเกล้าอยู่นะครับพี่น้อง คงยังไม่หมดเวลา คงต้องพูดให้ครบประเด็น เพราะในการพูดนี้ พูดเพื่อให้คนไทยเข้าใจ พูดเพื่อให้ พี่น้องทั้งประเทศเข้าใจ โดยเฉพาะคนแสดงท่านจะได้เดินตรงๆท่านจะได้เดินอย่างสง่าผ่าเผยผ่าเผยไงได้ดู พี่น้องครับ หมายความว่า นะครับ เมื่อเป็นเช่นนี้ ในการออกแบบ ให้ รัฐธรรมนูญไม่ว่า 40 ไม่ว่ากฎโจร 50 ในหมวด 2 ว่าด้วยพระมหากษัตริย์ ผมยืนยันมาตรา 18 ถึง 25 ไม่มีใครกล้าอ่าน ไม่มีใครกล้าพูด ไม่มีใครกล้าคิดแล้วไหนบอกว่าจงรักภักดีไหนบอกว่าปกป้องสถาบันใช่ไม่ใช่พี่น้อง นักการเมืองสสรัฐมนตรีทหารตำรวจใหญ่ หลายคน นะครับไปอ่านดูซะ ผมไม่ได้จบกฎหมาย คุณไปอ่านดูซะ ความว่าในมาตรา 18 ถึงมาตรา 20 สรุปใจความว่า ในกรณีที่พระมหากษัตริย์จะมิได้ทรงประทับอยู่ในประเทศ จะด้วยเหตุการใดก็ตาม หรือจะมิได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจได้ หากไม่ได้ทรงแต่งตั้ง ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ไว้ ให้ ประธานรัฐสภาหากมีนะหากมีสภาขนาดนั้น มีใจความในรัฐธรรมนูญนะ ให้ประธานรัฐสภา เป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการ แล้วก็นำ นะครับเสนอให้ ประธานองคมนตรี เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ เป็นการชั่วคราว แล้วต่อท้ายว่าไปพลางก่อน ฟังนะครับพี่น้อง จึงมีคำถามไปยังนักกฎหมายและผู้ร่าง ว่าคุณมีเจตนารมณ์เช่นนี้ มีเจตนารมณ์แห่งการแอบแฝง หรือร่างเพื่อคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือเพื่อการใด หรือเพื่อกลุ่มใครคิดจะเป็นใหญ่เป็นโต พี่น้องครับจึงถามนักกฎหมายทั้งประเทศว่า คำว่าชั่วคราว ในภาษากฎหมาย บันทึกให้ดีสคทบันทึกไว้แล้วนำเรียน ในภาษากฎหมาย คำว่าชั่วคราวกี่วัน คำว่าไปพรางก่อน กี่วัน จะตอบเมื่อไหร่ทีวีช่องไหนเชิญ นักกฎหมายทั้งประเทศครับรวมตัวกัน พี่น้องครับ เมื่อเป็นเช่นนี้ พี่น้องต้องไม่ลืม กราบเรียนยังพี่น้องประชาชนและข้าราชการไทยทั่วทั้งประเทศในระบบราชการ ในการที่บริหารราชการแผ่นดิน ผมได้โต้แย้งกับอธิการบดีมราชภัฏเพชรบุรีเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้ว ว่า ในกรณีหัวหน้าส่วนราชการ เช่น สารวัตรใหญ่ผู้กำกับผู้การผู้ว่าไม่อยู่หรือไปราชการ ต้องมีผู้รักษาราชการแทนอาจจะเป็นรองลงมาหรือตามลำดับอาวุโส หรือผู้ที่เหมาะสม ขึ้นไปปฏิบัติหรือรักษาราชการแทนแล้วทำหน้าที่ในการบริหารราชการเพื่อไม่ให้เกิดการเสียหายใช่ไม่ใช่พี่น้อง แต่ขณะเดียวกัน ในกรณีที่ ประธานองคมนตรี จะต้องขึ้นไปเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์พี่น้องครับ ท่านได้ ขึ้นไปทำหน้าที่ ในนามพระมหากษัตริย์ไปแล้วครับพี่น้องนี่คือความจริง ทำไมจึงต้องพูด เพราะองค์พระมหากษัตริย์หรือล้นเกล้าของเรานั้น ทรงเป็นมิ่งขวัญของประสบนิกรชาวไทยทั้งประเทศและยังมีต่างชาติอีกใช่ไม่ใช่พี่น้อง ถึงจุดแล้วนะถึงจุดแล้วจุดนี้ และขณะเดียวกัน พระสงฆ์นิกรชาวไทยทั้งประเทศ ก็มีความจงรักภักดีมากมายมหาศาล นี่แหละถึงแล้วประเด็นนี้ ท่านออกแบบรัฐธรรมนูญชนี้ ผมจึงกล่าวว่า พระองค์ท่านมีรัชทายาทสี่พระองค์ แต่ขณะเดียวกันยกร่างรัฐธรรมนูญ หาก องค์รัชทายาท ยังเป็นผู้ไม่บรรลุนิติภาวะ หรือเป็นผู้เยาว์ บทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้จึงชอบธรรม จึงน่าที่จะเป็นไปได้ ในการที่จะนำเสนอให้ประธานองคมนตรีเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เพราะ ยังเป็นผู้เยาว์และไม่บรรลุนิติภาวะ แต่ขณะนี้ พี่น้องครับ รัชเกล้า ทั้งสี่พระองค์ ทรงเป็นคุณปู่คุณย่าได้แล้ว เพราะจันตา60 ป่าลงมาถึง50 ป่า นี่แหละครับ ในการออกแบบที่ผมต้องพูด แล้วมันจะไปเชื่อมโยงให้เห็นว่า ทำไม คนแสดง ทำไมพรรคเพื่อไทยทำไมคุณทักษิณจึงถูกข้อกล่าวหา ว่าคิดล้มล้างสถาบันกับพี่น้อง ในการพูดวันนี้ พูดเพื่อให้ เกิดความเข้าใจ ในหมู่พี่น้องประชาชนเกิดความเพื่อเกิดความจงรักภักดี และเป็นการ ปกป้อง รัชทายาท ทำไมจึงต้องปกป้องครับพี่น้อง กรณีวิกิลีก ได้นำเสนอว่า พลเอกเปรมติณสูลานนท์ นายอนันต์ปันยารชุนพลอากาศเอกสิทธเวทิรา ได้สนทนากับอีริกกิจอน เอกอัครราชทูตของอเมริกา แล้วเรื่องนี้ไปยังบารักโอบามาเป็นเหตุให้ความเรื่องนี้ออกมา ส่วนท่านคิดท่านพูดยังไงผมไม่พูดเพราะผมไม่มีข้อมูล ไม่พูด จึงเป็นเหตุให้ดร.ประแสงและคนแสดง ซึ่งเขาถูกกล่าวหามาตลอดว่า เป็นผู้คิดล้มล้างสถาบันและไม่จงรักภักดี ไปแจ้งความให้ดำเนินคดีอาญาต่อกลุ่มบุคคลที่ผมกล่าว ไปแจ้งต่อปปช.แจ้งต่อนายกแล้วก็ร้องต่อนายกแล้วก็กำลังดำเนินคดีกับนายกขณะนี้คดีไปที่ไหน เห็นไหมครับพี่น้องเพราะฉะนั้นนี่แหละครับมันจึงเชื่อมโยงให้เห็นว่า ในการรัฐประหารข้างใน มีการส่งขุนทหารมีการส่งอำมาตย์ขุนนางชั่วมีการส่งนักวิชาการเลวร้ายนักกฎหมายชั่ว เข้ามาเขียนกฎหมายรัฐธรรมนูญเพื่อให้กลุ่มบุคคลหรือบุคคลมีโอกาสขึ้นเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ทั้งที่พระองค์ท่านทรงมีรัชทายาทอยู่แล้วทั้งสี่พระองค์ครับพี่น้องครับ อันนี้ต่างหาก เพราะฉะนั้นข้อความในนิตยสารในเอกสารของอิลิกิจรวิกิลี ที่คุยกันอิลิกิจร พี่น้องครับเชื่อมโยงให้เห็นว่า มีกลุ่มบุคคลคิดร้าย ต่อรัชทายาทบันทึกไว้นะทหารนะข้าราชการสันนิบาตด้วย มีคนคิดร้าย ต่อสถาบัน แล้วการคิดร้ายนั้น กับช่อชนสร้างสถานการณ์ใช้กลุ่มองค์กรใช้กลุ่มพันธมิตรกลุ่มการเมืองต่างๆโยนความผิดให้คนเสื้อแดงและพรรคเพื่อไทยและคุณทักษิณครับพี่น้อง พี่น้องครับขออีก5 นาทีจบแล้ว พี่น้องครับเมื่อเป็นอย่างนี้ ในฐานะที่เวลานี้บ้านเมืองเข้าสู่สภาวะยุคสุดท้าย ของรัฐบาลนี้ มันจะมีอะไรเกิดขึ้น พันธมิตรยืนหยัด พูดมีคน 40-50 คนทุกครั้ง พันธมิตรสร้างเรื่องใส่ความ กว่าความนี้ไปยังสสพรรคประชาธิปัตย์ต้องถามนั้น สี่ท่าน อลงกรณ์พลบุตรอัตพรพลบุตร สุชาติ สุภาแพ่ง อภิชาติสุภาแพ่งเพื่อนผมเองกำพลสุภาแพ่ง หากคุณไม่โกหกตัวเอง ใครที่ขนสมาชิกพรรคจากเพชรบุรีไปสนับสนุนพันธมิตรเพื่อเกิดความวุ่นวายในประเทศเพื่อให้ได้อำนาจการปกครองเพื่อไล่คุณทักษิณไม่ให้อยู่ในแผ่นดินได้โดยกล่าวหาต่างๆนานาใช่ไม่ใช่พี่น้อง อภิชาติมึงตอบไปเงียบมา เพื่อนรักมึงทำอะไรกันไว้ นี่คือความจริง เท่านั้นไม่พอ ไอ้สนธิบอกว่าประเทศไทยมีสังฆราชสององค์ทักษิณบังอาจตั้งสังฆราชซ้อนสองพระองค์ไอ้เวร เจอกันหน่อยเวทีไหนสนธิ พี่น้อง สมเด็จพระสังฆราชมีกี่องค์ประเทศไทยขณะนี้ ที่ดำรงสถานะตำแหน่งกันเนี้ย องค์เดียวใช่ไหมน้อง พี่น้องจำได้ไหมสนธิบอกสององค์สององค์เพราะมันกล่าวหาว่า คุณทักษิณ ตั้งท่านสมเด็จเกี่ยว ขึ้นเป็นสังฆราชซ้อนแต่ข้อเท็จจริงคือ มีกลุ่มบุคคลแอบอ้างเอาพระลิขิตของท่านสมเด็จพระสังฆราชสกลสังฆปนายกไปหาประโยชน์ ไปวิ่งเต้นเครื่องราช น้องคนที่ถ้าผมจำไม่ผิดลิ้มนามกุลเป็นหมออยู่ในวัดประวร เห็นไหม เสียวุฒิ ที่ทำสำเร็จเนื้อหัว ศาลติดคุกศาลจำคุกกี่ปีตัดสิน ผู้ที่ทุจริตเครื่องราช ตัดสินเมื่อ 3-4 เดือนที่แล้ว จำคุกเกือบพันปีใช่ไหมครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นสมเด็จเกี่ยวจึงเป็นแค่ประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่ นั่นคือกลั่นกรองงาน เพื่อไม่ให้เกิดการเสียหายดังที่ผมยกตัวอย่าง โดยมีเลขาสมเด็จสังฆราช เป็นเลขาคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่นี่คือความจริง นี่พูดให้เข้าใจว่ามีการสร้างเรื่องใส่ความมีการทำให้คนไทยเข้าใจผิดมีการทำให้เกิดการแตกแยกแล้วกล่าวหาว่าไม่จงรักภักดีเพราะฉะนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้ครับพี่น้อง นี่แหละครับ ผมเป็นห่วงครับว่า คนไทยขณะนี้กำลังเผชิญหน้ากลุ่มองค์กรเผชิญหน้าการเมืองภาคประชาชน ซึ่งเป็นคนแสดง ซึ่งเป็นองค์กรทางการเมืองภาคประชาชนที่ต่อไปนี้ในอนาคตจะเป็นองค์กรทางการเมืองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกปรบมือให้ตัวเองพี่น้อง และมันมีอะไร เราต้องเข้าใจ แล้วเราจะเดินควบคู่ กับการเมืองในระบบพรรค ที่มีแนวคิดแนวทางหลักที่เป็นประชาธิปไตยบริหารประเทศเพื่อพี่น้องประชาชนคนยากคนจนจริงๆเป็นอันดับแรกและเป็นพรรคการเมืองที่ใฝ่ในทัศนะประชาธิปไตยและมีความจงรักภักดีใช่ไม่ใช่พี่น้อง ถามว่าเมื่อเป็น